สวัสดีครับวันนี้นะครับเราสองคนมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดเวทีนะครับรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือว่างาน Green Day นะครับ
โดยภายในงานนะคะจะมีกิจกรรมให้เข้าร่วมนะคะ เช่น การเพาะเห็ดฟางในตะกร้าอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ การทำกระถางต้นไม้จากฟางข้าวนะคะ การทำอาหารปลาจากฟางข้าว จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังและฟางข้าวค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ อีกมากมายเลยครับผม
งานนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ
ครับผมบริเวณอาคารโอท็อปโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดีนะครับตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ
โดยงานนะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะคะ อย่าลืมพกบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ
มาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับลดมลพิษทางอากาศนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีดินที่ดี แล้วก็อากาศที่ดีครับผม แล้วพบกันในงานนะครับ
แล้วพบกันในงานนะคะ